เดี๋ยวยังไงผมจะวางลิงก์เนี่ยไว้บรรทัดสุดท้ายในคลิปละกันนะ เกี่ยวกับแอปการแปลภาษานะครับผมสำหรับผู้เล่นเซิร์ฟเกาหลีเท่านั้นนะฮะ เพราะว่า ผมเคยทำคลิปคลิปหนึ่งว่าทำยังไง ดาเมจถึงโหด ปั้นตัวไหน ดาเมจคุณถึงแรงถึงอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนฝูงผมไปเข้าใจความหมายผิด นะแต่ว่าผมเห็นมีบางคนเนี่ยไปทำลูกแก้วแล้วใช้ไม่ได้กับเวลหกสิบอ่าใช้ไม่ได้เพราะว่าตัวละครเวลไม่ถึงหกสิบด้วย ผมจึงขออนุญาตแนะนำนี้สำหรับผู้เล่นเซิร์ฟเกาหลีเท่านั้น แต่ถ้าคุณเล่นเซิร์ฟ global นะ อันนี้ไม่มีประโยชน์เลย อ่ะผมบอกเลย เพราะว่าเซิร์ฟ global มันแปลให้คุณอยู่แล้ว คุณไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปใช้แอปแปลภาษาหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะฮะ แต่ไอคลิปนั้นที่ผมบอกไปว่า อืมทำยังไง ดาเมจถึงโหดน่ะ ความจริงผมบอกเลยนะฮะว่า คลิปนั้นน่ะ อ่า ผมได้บอกไปแล้วนะครับ ว่าคุณควรจะไปเปิด Google Lens คุณควรจะไปเปิดอ่า Translate หรือว่าอะไรพวกนี้เพื่อแปลความหมาย และก็มีคนบางคนเนี่ยไปอัพ Elixir จนถึงอ่าสามช่องเต็มเลยหกสิบมันไม่คุ้มอะครับคุณ นะอันนั้นให้ลืมไปเลยใครเคยดูคลิปนั้นว่าปั้นตัวไหน ดาเมจถึงโหดให้ลืมไปเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดใหม่เลย ว่าคุณทำยังไง ดาเมจคุณถึงแรง ดาเมจคุณถึงโหดในเกม Saven Kinghts 2 อ่ะตามที่ผมรู้แล้วก็คือเรื่องจริงอ่ะ มันมันไม่ใช่ว่าไอ้ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้มาโชว์มาขิงมาอะไรนะ ผมมาแนะนำเพื่อนฝูงแค่ไม่กี่คน ซึ่งอ่าย้ายจากเกมเกมหนึ่งมาเล่นเกมนี้ แล้วก็คือผมแนะนำไปแล้วเนี่ย เขาไปพลาดอัพ Elixir ตั้งไม่รู้กี่ช่อง แล้วก็คือพลังโจมตีเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาแค่ติ้งหนึ่งวันนั้นเนี่ยผมได้อ่าทำเกี่ยวกับจูจู นะฮะ ว่าการที่คุณจะปั้น ดาเมจให้โหดเนี่ย คุณต้องควรเลือกว่าคุณจะปั้นฮีโร่ซึ่งเป็นตัวโจมตีหรือว่าเป็นตัวอะไรแบบนี้ถูกไหมฮะ อันนี้คุณลืมไปเลยอ่ะจำใหม่เลยละกัน การที่คุณจะปั้น แล้วก็คือ ดาเมจแรงเนี่ย ให้คุณดูในสารบัญของฮีโร่ในสมุดสะสม มันจะมีโจมตี มีพลังชีวิต มีพลังป้องกัน ฮีโร่ซึ่งเป็นสายไกล ย้ำนะฮะ ซึ่งเป็นสายไกล ฮีโร่ซึ่งเป็นสายโจมตี เพิ่มพลังโจมตี ฮีโร่ซึ่งเป็นสายสมดุล ซึ่งเป็นสายฮิลเพิ่มพลังชีวิต ฮีโร่ซึ่งเป็นสายป้องกัน เพิ่มพลังป้องกัน คุณสังเกตไหมฮะ ว่าฮีโร่ซึ่งเป็นสายป้องกันเนี่ย มันจะมีน้อย ซึ่งเพิ่มพลังป้องกันถูกไหมแต่ฮีโร่ซึ่งมีสายไกลและก็สายโจมตีเนี่ย มันจะเพิ่มพลังโจมตี ถูกไหมฮะ แต่ว่ามีบางคนเนี่ยที่วันนั้นที่ผมแนะนำไป ผมแนะนำเกี่ยวกับจูจู ถูกไหมฮะ อ่า บางคนเนี่ยไปอัพ Elixir ของจูจู ใช่ครับ คุณอัพ elixir ของจูจู คุณอัพเต็มหกสิบเนี่ย คุณลองคิดดูสิครับว่า มันบวกทีละสามบวกทีละสามเนี่ยอ่ะให้คุณดูง่ายๆเลยนะ จูจูเนี่ยเขาเป็นอ่า ฮีโร่สายไกลอ่าเหมือนที่ผมพูดเมื่อสักครู่แล้ว เขาจะเพิ่มพลังโจมตีอยู่แล้ว การที่คุณอัพ elixir เนี่ย เนี่ยอ่าเนี่ยมันจะมีนะ อันนี้คือค่าความชำนาญนะ ไม่ใช่นะ การที่คุณอ่าจะอัพ elixir คุณสังเกตดิฮะ มันบวกแค่สามเอง คุณอัพเลเวลสิบเลเวลบวกสามถูกไหมฮะ อัพ elixir เก้าช่อง คุณบวกสามคุณอัพเต็มหกสิบช่องบวกเท่าไหร่เองครับ ถูกไหมฮะ คุณลองเอาเก้าหารหกสิบเลย ถูกไหมฮะ มันก็บวกไม่เยอะ การที่คุณจะอัพ skill เขาเนี่ย ให้มันเต็มหกสิบห้าเนี่ยสิบเอ็ด skill ครับ ถึงบวกสาม ถูกไหมฮะ แต่ถ้าคุณอัพความชำนาญ ความเชี่ยวชาญเนี่ย ขึ้นหนึ่งเลเวลบวกเจ็ด อ่า ถูกไหมฮะ ผมเลยวันนั้นผมเลยลองทำให้ดูว่าผมได้ลองอัพตัวค่าความสนิทหรือความเชี่ยวชาญตรงนี้ให้ดูเป็นหนึ่งอัน ถูกไหมฮะ แล้วก็คือพลังมันเพิ่ม อ่ะ ซึ่งวันนี้มันเป็นอ่าโอกาสดีเลย เพราะว่าไอตัวฮีโร่ซึ่งมันจะออกใหม่เนี่ย มันเป็นอ่าฮีโร่ซึ่งเป็นอ่าสายโจมตี เดี๋ยวผมลองอัพให้ดูเลย เดี๋ยวผมขออัพเจ้า เจ้าไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวจะไม่รอด อ่า น้อง น้อง น้องเนีย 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 เดี๋ยวมันจะไม่รอด น้องเนียนี่เพิ่มพลังชีวิต เพราะว่าอย่างที่ผมบอก ก็คือฮีโร่ซึ่งเป็นสายไกล สายโจมตี เพิ่มโจมตี ฮีโร่ซึ่งเป็นสาย heal แล้วก็สายสมดุล เพิ่มพลังชีวิต ฮีโร่ซึ่งเป็นตัวป้องกัน เพิ่มพลังป้องกัน ถูกไหมฮะ การที่คุณจะอัพ elixir เนี่ย คุณก็ต้องดูละ เนี่ย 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 คุณก็ต้องไปดูที่น้องเนียละ ว่าน้องเนียเนี่ย การที่คุณจะอัพ elixir เนี่ย เพิ่มพลังชีวิตนะ น้องเนีย คุณก็ต้องไปดูที่ตัวเขาละ ว่าคุณอัพ elixir เนี่ย มันขึ้นกี่ช่อง อ่า เดี๋ยวผมไปไหนล่ะ กลุ่มกางเขน กลุ่มกางเขน อ่ะ เห็นไหม คุณอัพ elixir เก้าช่อง พลังชีวิตขึ้นยี่สิบสอง อ่ะ ดูนะ อัพ elixir เก้าช่อง พลังชีวิตขึ้นยี่สิบสอง อ่ะ อันนี้สมมุตินะ อ่ะ เนี่ย ไม่ให้สมมุติจริงๆอ่ะ อ่ะ คุณก็อัพ อัพ อัพเข้าไป อ่ะ เนี่ย อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ เนี่ยก็ได้ อ่ะ เนี่ย อันนี้คือแปดนะ พลังชีวิตยังไม่เปลี่ยน อ่ะ คุณดูที่อันนี้ได้เลย หนึ่งแปดสี่ศูนย์สี่ พลังชีวิตไม่เปลี่ยน อ่ะ เดี๋ยวพอผมอัพเพิ่มเข้าไปอีก อ่ะ ปั๊บ อ่ะ คราวนี้เปลี่ยน เพราะว่ามันเก้าช่องอ่ะ เนี่ย หนึ่งแปดสี่สองหกเห็นไหม ก็คือมันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าคุณไปดูตรงค่าความเชี่ยวชาญของน้องเนีย อ่าคุณไปดูค่าความอันนี้คือพลังชีวิตนะไม่ใช่พลังโจมตีนะ ค่าความเชี่ยวชาญคุณอัพแค่หนึ่งอันน้องเนียขึ้นไปสี่สิบสอง อ่ะดูนะพลังชีวิตอันที่สองนะหนึ่งแปดสี่สองหกนะเนี่ยคุณดูให้เข้าใจที่ผมอธิบายคุณจะรู้เลยว่าคุณอัพฮีโร่ประเภทไหน ดาเมจถึงโหด นะอ่ะเนี่ยดูนะน้องเนียนะจะได้ไม่งงนะ หนึ่งแปดสี่สองหกนะผมจะอัพความเชี่ยวชาญน้องเนียขึ้นไปนะ อ่ะเนี่ยคืออันนี้พลังชีวิตนะ ความเชี่ยวชาญนะผมจะอัพความเชี่ยวชาญน้องเนียขึ้นไป อ่ะเนี่ยปุ๊บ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 อ่ะขึ้นไปหนึ่ง ขึ้นมาขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะคุณดู เดี๋ยวคุณดูนะ ค่าความเชี่ยวชาญของน้องเนียต้องต้องขึ้นมาเท่าไหร่ หนึ่งแปดสี่หกแปด ถูกไหมฮะ เนี่ย เพราะว่าอันเนี้ยมันจะระบุว่าคุณอัพอะไร คุณอัพตัวค่าความสนิทขึ้นมาสี่สิบสองถ้าคุณไปอัพ Elixir คุณอัพไปตั้งเก้า บวกยี่สิบสองเองครึ่งๆเลยนะ ถูกไหมแต่ถ้าเลเวลของเขาเนี่ย คุณลองดูดิฮะเลเวลของเขาเนี่ยคือจะขึ้นทุกสิบ สิบเลเวลพอเลเวลสามสิบก็ขึ้นอีกยี่สิบสอง อ่ะส่วนอ่าตัว skill ของเขาเนี่ยสิบเอ็ด skill ขึ้นยี่สิบสอง อ่ะนี่นะของน้องเนียนะ เนี่ยไอ้ที่ขึ้นนะคือพลังชีวิต นะฮะอ่าเนี่ยของน้องเนีย skill อ่าสี่ห้าหกเนี่ยสี่ห้าหกเจ็ดแปดคุณต้องอัพไปอีกให้มันถึงสิบเอ็ด อันนี้เกินหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย พลังชีวิตของอ่าตรงสารานุกรมจะก็ขึ้นเป็นสี่เก้าศูนย์ อ่ะเดี๋ยวคุณลองอัพอัพไปเรื่อยๆเลยคราวนี้อ่ะลองลองอัพไปเรื่อยๆเลยเพราะยังไงเราก็ลองอัพอ่ะถูกไหม เนี่ย อัพอัพปั๊ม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 ไปเลย เมื่อกี้สี่เก้าศูนย์ใช่ไหมอ่าพลังชีวิตนะ อันนี้คือผมเป็นคนที่เคี่ยวเกี่ยวกับขวดเขียวมาก ขึ้นไปเป็นหนึ่งแปดห้าหนึ่งสองแล้วเห็นไหมฮะณเวลานี้โจมตีอ่ะทั้งหมดถ้าคุณเก็บฮีโร่พวกนี้คุณจะได้ประมาณหกเกือบ หกพัน ละทีแรกมันอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย กว่าส่วนพลังป้องกันมันอยู่ที่พันกว่าผมเนี่ยส่วนมากผมเก็บตัวป้องกันนะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปนะฮะผมจะไปเอาตัวโจมตีมา เพื่อมาให้เห็นเลยว่าอัพตัวไหนฮีโร่มันถึงโหดอัพตัวไหนอ่าฮีโร่มันถึงแบบว่าไอเขาเรียกว่าอะไรนะ มันถึง damage แรง อันนี้ผมไม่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 ไอนี่นะฮะเพราะว่าผมถือว่าผมการันตีละมันมีเวลาตั้งเป็นเดือน กดอย่างเดียวน่าจะชนเพดานเหมือนกับเตโอ ชนเพดาน อือหือ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้นะคืออ้าวกดไปอีกทีนะฮีโร่สายโจมตีอ่ะมันจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเพิ่ม ดาเมจพอได้มาปั๊บเนี่ยแน่นอนพลังโจมตีคุณขึ้นอยู่แล้ว นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงเจ้าสารบัญนะ สี่สองห้าสาม นี่นะ เขาเป็นฮีโร่เป็นตำนานบวกในสารบัญของ ฮีโร่นะในสารบัญเนี่ยนะฮีโร่แบ่งเป็นหกประเภทนะบางคนอาจจะงงเพราะว่าฮีโร่มันมีทั้งหมดห้าประเภทไอ้ประเภทที่หกมายังไงนะฮะ อ่ะเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าถ้าคุณอัพความเชี่ยวชาญเนี่ย เวลหนึ่งขึ้นสิบเอ็ด อ่ะคุณสังเกตไหมฮะ อ่าถ้าคุณอัพเลเวลณเวลานี้เลเวลสิบห้า อ่ะสิบเลเวลบวกห้าถ้าคุณอัพ elixir อ่าคุณสังเกตไหมฮะเก้าเลเวลบวกห้า ถ้าคุณอัพ skill เขานะ สิบเอ็ด สิบเอ็ดช่องสิบเอ็ด skill มันถึงบวกห้าคุณจะสังเกตเลยว่าความเชี่ยวชาญขึ้นเยอะมากสุดค่าสถิต หนึ่งเลเวลขึ้นสิบเอ็ด อ่าเห็นไหมฮะ อ่ะหลังจากนั้นผมก็ไปเลย ไปอัพความเชี่ยวชาญให้ดูเลยว่าหนึ่งเลเวลเนี่ยมันขึ้นเท่าไหร่ นะฮะ อ่ะจะได้เข้าใจนะฮะ อ่ะเนี่ยผมอัพให้ดูเลย ที่บอกว่าขึ้นสิบเอ็ดอะนะ อ่ะมันจะ delay หรือว่าอะไรก็ไม่รู้ อ่ะเข้าไปดูเขาเลย เนี่ยนะ ความเชี่ยวชาญผมอัพไปหนึ่งเลเวลสังเกตไหมฮะมันขึ้นมาสิบเอ็ด ไอ้ข้างหลังนี่คือการ์ดที่คุณได้นะเนี่ยมันจะเขียนเลยหนึ่งเนี่ยเท่ากับสิบเอ็ดถูกไหมฮะ เนี่ยอ่าแต่ว่าไอ้พลังโจมตีที่ได้จากเขาเนี่ย มันก็ขึ้นมาเป็นสี่สองหกสี่ สี่สองหกสี่นะคุณดูนะโจมตีอันแรกนะอ่าเดี๋ยวผมผม โอ้ขึ้นมาสามหมื่นสี่นี่ไม่ใช่อันนี้คือเรารับฮีโร่นะฮะ มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแค่เวลเดียวนะฮะ อ่ะ มัน delay ไง อ่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัพความเชี่ยวชาญไปอีกอ่ะสมมุติว่าผมอัพไป อ่ะอีกเลเวลหนึ่งมันต้องขึ้นมาอีกสิบเอ็ด ถูกไหม ไอ้สิบหกสิบหกอะไรนี่ไม่ใช่ อ่ะมันขึ้นมา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด อันนี้ใช่หนึ่งเลเวลขึ้นมา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ไอ้ตรงนี้จะบวกเข้ามาสิบเอ็ด เป็นสี่สองเจ็ดห้าอ่ะเดี๋ยวต่อไปผมอัพอีกหนึ่งเลเวลจะเป็นสี่สอง แปดหก อ่ะ อันนี้ผมทำให้ช้าๆได้เข้าใจเลยว่าเราควรจะอัพฮีโร่แบบไหนฮีโร่มันถึงอ่า ดาเมจเราถึงจะโหด ดาเมจเราถึงจะตี monster แล้วได้เป็นล้านคุณเก็บไปเลย ห้าพัน ณ เวลานี้เกือบ หกพัน แล้วแหละอ่านะเพราะทีแรกมันมีอยู่แค่ ห้าพันแปดร้อย โจมตีเนี่ย เมื่อกี้สี่สองเจ็ดห้านะ อ่ะขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย นั่นแหละก็คือประมาณนั้น เนี่ยเป็นสี่สองแปดหกเห็นไหมฮะเพราะว่าหนึ่งเลเวลมันขึ้นมาทั้งหมดสิบเอ็ด และถ้าคุณเก็บเก็บเก็บสายโจมตีคุณเก็บเก็บสายไกลไอ้ตรงนี้เป็นสัก ห้าพัน บอสตัวไหนก็ต้านคุณไม่อยู่แต่ถ้าไอ้ตรงฐานตรงนี้คุณไม่แรง ไม่ว่าโคเจสคุณจะเวลหกสิบคุณจะใส่อุปกรณ์เฉพาะคุณจะมีซับซึ่งเป็นคิดเป็นราเชลคุณตีม ดาเมจไม่แรงหรอกครับ นะฮะเวลาคุณลงดันสี่ดันแปดคุณจะงง เฮ้ยอันนั้นอะไรสถานะ คุณดูสถานะฮีโร่เขาเจ็ดหมื่นกว่าคุณสถานะเป็นแสนแต่คุณทำ ดาเมจได้น้อยกว่าเขา มันมาจากตรงนี้นะครับผม มันมาจากไอเขาเรียกว่า status ถาวรนะฮะวันนี้ก็คือที่ผมอธิบายเนี่ยเพราะมีเพื่อนผมผมบางคนเข้าใจผิดไปอัพ elixir จนเต็มหกสิบช่องละสามอันอ่ะอันนั้นผมยอมรับว่าคุณไม่ผิดนะฮะยังไงก็ไม่ผิดเพราะคุณอัพไปค่าพลังโจมตีมันขึ้นอยู่แล้วในสารบัญแต่มันไม่คุ้ม นะครับผม ยังไงมันก็ไม่คุ้มครับ ให้คุณลองคิดดูว่ามันตั้งเก้าระดับมันถึงจะขึ้นตั้งสิบระดับเลเวลเออสิบเลเวลมันถึงจะขึ้นตั้งสิบเอ็ด skill ที่คุณอัพไปมันถึงจะขึ้นมันไม่เหมือนค่าความชำนาญค่าความเชี่ยวชาญซึ่งมันขึ้นเห็นเห็นเลย นะฮะอ่าโอเคเนี่ยผมผมเลยบอกว่าเนี่ยที่ผมอัพให้ดูเนี่ยช้าๆทีละช่องเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยนะครับผม ว่าเนี่ยเออเวลาคุณอัพเนี่ยเนี่ย คุณอัพเข้าไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอัดไปเลยอัดไปจนเต็มสิบเลย เนี่ย เดี๋ยวคุณไปดูสารบัญการอ่าค่าโจมตีว่า มันขึ้นมาเท่าไหร่อันนี้ถูกต้องขึ้นมาเป็นหมื่นอันนี้ถูกต้อง status ถาวรเกี่ยวกับโจมตี เนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ให้คุณเห็น สี่ สาม หก สามเห็นไหมฮะ คือให้จำไว้เลยว่าถ้าเราต้องการ ดาเมจแรงเราต้องการให้ ดาเมจเราเนี่ยอ่า โจมตีบอสโจมตีอะไรแล้วแบบมันโหดๆเนี่ย ผมแนะนำเลยก็คือให้อัพฮีโร่สายไกลให้คุณอัพฮีโร่สายโจมตีถ้าคุณต้องการพลังชีวิตให้คุณอัพฮีโร่สายสมดุลให้คุณอัพฮีโร่สาย heal ถ้าคุณต้องการพลังป้องกันให้คุณอัพฮีโร่ซึ่งเป็นตัวป้องกัน อ่าถ้ายังไงแล้วอ่าเกาหลีเนี่ยถ้าคุณไม่เข้าใจคุณเข้าใจไม่ชัดเนี่ยเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะวางลิงก์แอปไว้ให้ นะฮะ เท่าเดิมเหมือนเดิม <laughs> ไอ้ทันมังกรเนี่ยเล่นไม่เล่นก็เหมือนกัน เดี๋ยวผมดูที่มีคนเล่น เยอะไหม อุ้ย เหมือนเดิมมีคนเล่นอยู่เนี่ยคนที่ไม่เล่นคือไม่เล่นอันนี้แต้มเขาไม่ได้น้อยนะ เออมันมีสองล้านกับสามล้านก็คือหัวกิวหัวเอาเข้ามาให้เฉยเนี่ยมันก็เว้น อ่าเนี่ยคือผมเลยบอกว่า ไอคนที่เข้าใจผิดเนี่ยเพราะว่าคุณไม่รู้ภาษาเกาหลีผมเองผมก็ไม่รู้ภาษาเกาหลีแต่ว่าผมจะเปิดแอปแปลภาษาก่อนตลอด นะฮะอ่าซึ่งยังไงเดี๋ยวผมวางลิงก์ให้แล้วกันผมไม่สามารถจำได้ฮะ อ่านะฮะคือซึ่งผมจำไม่ได้ครับว่าอะไรมันคืออะไรนะครับผมแต่ผมก็คือผมใช้แบบว่าเออเฮ้ยอ่าอย่างนี้มันน่าจะใช่อ่าอย่างเงี้ยมันน่าจะใช่เนี่ยซึ่งเวลาฟาร์มผมก็จะฟาร์มเงี้ยณเวลานี้เนี่ยผมก็ไปทำทำมาซึ่งไม่มีประโยชน์ เอ่อใน พี วี พี ก็ลด cooldown ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีประโยชน์แต่ผมทำเพื่อเอามาใช้ในดันฟาร์มเพราะว่าผมไม่รู้ว่า global เขาจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะเพราะว่า global เขาอาจจะใช้สามสิบใบแต่เซิร์ฟเกาหลีเนี่ยยังไงก็คือฮีโร่ซึ่งเป็นตัวเนี้ย ยังไงใช้บ่อยสุดเซอิน ฮีโร่ซึ่งเป็นตัวเนี้ยใช้บ่อยสุด ถูกไหมฮะ อ่ะผมก็เลยไปทำตัวเนี้ยมาหนึ่งอัน เนี่ยแต่ว่าบางคนเนี่ยก็คือเข้าใจความหมายที่ผมแปลไปผิดหรือเปล่าอันนี้ผมผมไม่ทราบนะ นี่ผมก็กำลังจะทำซึ่งไม่ไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับอ่า พี วี พี ซึ่งผมจะเอามาใช้ในดันฟาร์มเพราะว่าดันฟาร์มผมจะเอาตัวมาเก็บเลเวลตัวหนึ่ง แล้วก็จะใช้ตัว heal ตัวนึงคือถอดเชออกไปจะใช้ตัว heal แค่ตัวเดียว การที่ผมทำลด cool time เนี่ยเพื่อให้ลีน่าชัวร์ ถูกไหมฮะเพื่อชัวร์เวลาที่เราไม่อยู่จอเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมอะไรทั้งนั้น คือเวลาที่เราไม่อยู่จอเนี่ยอ่าฮิวตัวเดียวต้องไม่ตาย ถึงผมจะใส่ชุบชีวิตไว้ทุกตัวเนี่ยผมก็ต้องป้องกันของผมเหมือนกันถูกไหมฮะอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวไงแล้วผมจะไปขออธิบายโหมดสุดท้ายนะซึ่งผมเคยค้างคนอื่นไว้นานนะแต่อันนี้ผมบอกก่อนนะอันนี้เป็นข้อมูลซึ่งไม่เหมือนกับว่าตัวไหนปั้นและ ดาเมจโหดนะอันนี้เป็นความเชื่อของผมคนเดียว นะครับผมเป็นสิ่งที่ผมคิดคนเดียวผมผมไม่ได้บอกว่าอ่าสิ่งที่ผมคิดเนี่ยมันถูกหรือว่ามันผิดนะเวลาหนึ่งเนี่ยผมเคยไปบอกกับคนอื่นไว้มากมายว่าเวลาที่คุณตีบอสเนี่ย คุณไม่ต้อง คุณไม่ต้องไปอ่าไม่ต้องไปวิ่งคุณยืนเฉยๆนะฮะ อ่าคุณยืนเฉยๆเลยบอสทำอะไรคุณไม่ได้หรอก นะฮะเพราะว่าเกมเนี้ยมันคิด อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมัน มันคิดค่าความเสียหายเนี่ย อ่าโดยแบบว่า คิดค่าความเสียหายแบบว่าเอ่อความเสียหายเนี่ย ในช่วงเวลาที่สำคัญคือถ้าคุณวิ่งเนี่ย เกมมันจะคิดว่าเป็นค่าความเสียหายในช่วงเวลาที่สำคัญแต่ถ้าคุณยืนเฉยๆบอสตีคุณไม่ตายหรอกเพราะว่าเกมมันจะคิดว่าอันนี้ไม่ใช่ความเสียหายในช่วงเวลาที่สำคัญพอวันหนึ่งมันมี status โชว์ในตัวฮีโร่ความเสียหายที่ทำได้ความเสียหายที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะความเสียหายที่อ่าทำได้และความเสียหายที่ได้รับคุณรู้ไหมฮะเกมที่เขาคิดยังไงเขาคิดจากบอสเนี่ยพลังโจมตีพลังป้องกันตรงเนี้ย อ่าแล้วก็บวกลบไปห้าบวกห้าลบห้าความน่าจะเป็นแค่นั้นเอง ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยคุณจะยืนนิ่งๆคุณจะวิ่งอะไรไม่เกี่ยวเลยไอ้ที่ผมคิดมาที่ผมเคยบอกเพื่อนฝูงมาผิดทั้งหมด นะฮะผมเลยบอกว่าเนี่ยสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะเป็นสิ่งที่ผมคิดและผมก็คิดแบบนี้จริงๆนะฮะ อ่ะอย่างเงี้ยเนี่ยผมบอกเลยเนี่ย อันนี้ผมอัพเต็มหมดทุกหมดทุกช่องละแต่ไอตัวเนี่ย ไอตัวซึ่งเป็นตำนานพวกเนี้ยเนี่ยผมแกะออกมา แกะออกมาแล้วก็เอาไปย่อยหวังว่ามันจะติดตำนานบวกสักอันมันไม่ติด <laughs> ปัจจุบันก็คือมีอยู่แค่ประมาณสองอันนี่แหละคือสมดุลกับสายโจมตีเท่านั้นแหละนอกนั้นก็ไม่ได้ใส่อะไร อ่าอันนี้นะ ผมให้คุณคิดไว้เลยนะฮะอัญมณีที่ผมจะพูดนี่นะฮะณเวลานี้หกอันล่าสุดที่ออกมาเอฟเฟกต์สามารถใช้ได้นะ ให้คุณคิดไว้เลยการที่คุณจะอัพอัญมณีแต่ละช่องแต่ละช่องเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับอันอัญมณีตรงนี้เลย มันเกี่ยวกับว่าคุณจะอัพให้มันคิดว่าเป็นเหมือน rune หน้าสี่หน้าห้าเลย อ่าหรือเหมือน rune หน้าอะไรเลยนะฮะคุณอย่าคิดว่าไอ้ตรงนั้นมันเป็นอัญมณีมันเป็นระบบใหม่มันเป็นอะไรอันนั้นไม่ใช่ อ่าให้คุณคิดไปเลยว่ามันเป็นอ่า rune หน้าห้าหน้าหกหน้าอะไรของคุณไปเลย นะฮะ เพราะว่าไอ้ที่ผมคิดเนี่ยคือเวลาเราอัพเนี่ยมันจะเพิ่มทีละช่องทีละช่อง ถูกไหมฮะ ส่วนอัญมณีแน่นอนคุณสามารถย้ายได้เมื่อเวลาที่คุณไปเล่นตัวฮิวคุณไปเล่นอะไรคุณก็ย้ายจากฮีโร่สายสมดุลนะคุณก็ย้ายจากฮีโร่อ่าสายโจมตีซึ่งผมผมใช้อยู่อะไรพวกเนี้ยนะฮะซึ่งอ่าให้คุณคิดไว้เลยว่าระบบอัญมณีเนี่ยมันเหมือนกับ rune เนี่ยไอ้อะไรเนี่ยทำให้ลุ่มหลงของยูริเนี่ยกดปั๊บติดเลยการแปลงสัตว์ของไอ้จูจูเนี่ยกดปัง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 ติดเลย ส่วนไอ้นี่นะเผาไหม้นี่หมดไปโอ้โห มหาศาลทีละเก้าร้อย เก้าร้อย เก้าร้อย งงนะฮะอ่ะมาถึงอัญมณีแล้วกันคือว่าคุณจะอัพเนี่ยทุกอันแต่ว่าฐานมันคือคุณต้องอัพให้ถึงห้าก่อนนะอัญมณีคุณต้องอัพให้ถึงห้าให้หมดทุกอันก่อนนะ คือห้าเนี่ยมันจะใช้แค่ธรรมดาแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะทั่วไปคุณอัพเสร็จปั๊บเนี่ยแต่ละช่องมันจะบอกเลยสมมุติว่าช่องแรกเนี่ย อ่ะช่องแรกเนี่ยมันบอกเลยอ่ะ การโจมตีต่อเนื่องอ่าหรือว่าอ่าต้านทานการโจมตีต่อเนื่อง หรือว่าอะไรเงี้ยอ่ะพอไปถึงช่องนี้เสร็จปั๊บเนี่ยอ่ะมันบอกว่าอะไรอะโจมตีหรือว่าอะไรเงี้ย คืออันนี้สมมุตินะเพราะว่าผมก็จำไม่ได้หรอกอัตพันห้านี่ผมรู้เลยเพิ่มพลังชีวิต อ่ะสมมุติว่าคุณอัพห้าไปจนหมดแล้วเนี่ยคุณมาดูเลยว่าแต่ละอันแต่ละอันคุณต้องการอะไรถ้าคุณต้องการพลังชีวิตคุณก็อัพให้มันเต็มเลยเต็มสิบไปเลยทุกอันเลยอันไหนที่มันมีพลังชีวิตฉันอัพอย่างเดียวเลยให้มันเต็มเลยเต็มสิบสมมุติว่าคุณต้องการพลังชีวิตนะอ่ะคุณก็อัพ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 ไปเลยส่วนไอตัวซึ่งมันเป็นพวกเนี้ย มัน มันสามารถถอดได้ มันสามารถไปใส่แต่ละประเภทได้ นะฮะ แต่ว่าไอ้ที่แต่ละระดับแต่ละระดับเนี่ยให้คุณคิดว่ามันเป็น rune อ่าเป็น rune หน้าหนึ่งหน้าห้าหน้าอะไรของคุณนั่นแหละให้คุณคิดไปเลยเนี่ยเนี่ยพันห้าเนี่ยผมรู้เลยพลังชีวิตเนี่ยถ้าคุณต้องการพลังชีวิตคุณก็เน้นอันนี้ให้หมดเลยทุกอันเลยหลังจากที่คุณอัพห้าเต็มแล้วส่วนเอฟเฟกต์เนี่ยคุณดูได้เลย เมื่อก่อนนี้นะตอนที่มันออกมาใหม่ๆผมจะบอกให้เลยนะว่าไอคอนคุณเห็นไหมไอคอนรูปดาบกับรูปตกใจเนี่ย ไอคอนรูปดาบหมายความว่าเราโจมตี ไอคอนซึ่งเป็นรูปตกใจเราถูกโจมตี แต่ณเวลานี้ให้คุณรู้ไว้เลยไอคอนอะไรก็ช่างแปลว่าคุณถูกโจมตีอย่างเดียว เขาแก้บั๊กแบบนี้ <laughs> นะฮะอ่าโอเคเขาแก้บั๊กแบบนี้แล้วกันไม่ว่าจะเป็นไอคอนรูปดาบรูปตกใจให้แปลไว้เลยว่ามันหมายความว่าเราถูกโจมตีเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเราถูกอ่าผู้เล่นซึ่งเป็นฮีโร่ ป้องกันโจมตีนะฮะเราจะโจมตีกับอะไรเนี่ย เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเราหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เขา เขาก็จะเป็นไอคอนอย่างนี้คือเราถูกโจมตีสถานเดียวเรามันไม่ได้แปลว่าเราโจมตี นะฮะเนี่ยความจริงผมผมแกะไปนะเนี่ยผมแกะไปแกะไปแล้วผมก็เอาไปย่อย นะเนี่ยผมเอาไปย่อยผมหวังว่ามันจะติด เขาเรียกอะไรนะมันจะติดไอ ไอเขาเรียกอะไรตำนานบวกสักอันหนึ่งเหลือเชื่อมันไม่ติดฮะมันติดซ้ำครับ อ่าอันไหนที่คุณมีมันติดซ้ำทันที อันนี้เออเดี๋ยวนะผมมีติดมิลาดอยู่สองอันมั้งอ่านี่นี่มิลาดอันนี้ป่ะอ่าเดี๋ยวคุณไปดูนะ อันนี้ก็เป็นมิลาดแล้วผมก็ติดอะไรอะป้องกันหรืออะไร ซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยเออมีอันนี้เหมือนเหมือนลบบัฟนะ อ่ะฝั่งนี้ก็มี เนี่ย อ่ะเนี่ยเหมือนลบบัฟคือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันมันมันไม่มีติดมาสักอันเลย นะฮะโอเคนะฮะอัญมณีสำหรับผมนะที่ที่ผมบอกเลยนะคือผมเข้าใจแบบนี้ผมคิดแบบนี้ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมคิดสิ่งที่ผมเข้าใจมันถูกต้องเหมือนอย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าวันหนึ่งผมเคยบอกกับเพื่อนฝูงผมที่รู้จักกันนะว่าเวลาตีบอสอย่าไปวิ่งอย่าไปวิ่งยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆแล้วบอสมันจะตีเราไม่แรงพอวันหนึ่งใน status ของฮีโร่มันโชว์มาเลยค่าความเสียหายที่คุณได้ ค่าความเสียหายที่คุณทำได้ ค่าความเสียหายที่คุณรับ มันโชว์ออกมาโป้งเลยอย่างนี้ เขาคิดแค่พลังโจมตีของบอสกับพลังป้องกันของบอส เขาไม่ได้คิดอะไร คุณจะวิ่งไม่วิ่งเรื่องของคุณ นะฮะ ผมก็เลยบอก โอ้โห ไอสิ่งที่ผมคิดมาเนี่ยผิดหมด ณ วันนี้อัญมณีผมก็คิดแบบนี้ มันคือการเหมือน rune มันเหมือน rune หน้านู้นหน้านี้นะฮะ มันคือการโจมตีต่อเนื่อง มันคือการต้านทานการโจมตีต่อเนื่อง อ่า มันคือการเพิ่มพลังโจมตี เราอัพแต่ละช่องเนี่ย เราก็จะได้ค่าตรงนั้นขึ้นมา อ่า พอเข้าใจนะฮะ เนี่ยค่าต่างๆ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เหมือนสารานุกรม ส่วนเอฟเฟกต์ต่างๆ มันก็อยู่แบบนี้ข้างล่าง ถูกไหมฮะ เนี่ย มันก็จะขึ้นมาเนี่ย นะ ณ เวลานี้คุณมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างอะไรบ้าง แต่หกอันหลังสุดใช้ได้ ผมการันตี เพราะว่าเวลาที่คุณเข้าไปเล่นใน arena หรือว่าเวลาที่คุณเข้าไป อ่า เล่นในไอ้พวกนี้ คุณเปิดหน้าต่าง status ขึ้นมา คุณจะเห็นเลยว่า อืม มันใช้ได้ เพราะว่ามันจะมีไอคอนขึ้นมาไง ถูกไหมฮะ แต่ว่าอันไหนใช้ได้ไม่ได้ ลองไปดูเอาละกัน เพราะเมื่อก่อนผมคิดว่ามันใช้ไม่ได้หมดเลย มัน bug แต่ล่าสุดผมเห็นแล้วมันมีไอคอน เพราะว่าผมไม่ได้ใส่มิลาดเลย มีไอคอนมิลาดขึ้นมา <laughs> นะฮะ โอเคฮะ ผมขออนุญาตจบคลิปเท่านี้ คือผมขออนุญาตมาแนะนำเกี่ยวกับแอปที่ควรใช้สำหรับเซิร์ฟเกาหลี เดี๋ยวผมวางลิงก์ให้ แต่มันเป็นระบบ Android ผมไม่ได้บอกว่าแอปตัวนั้นดีสุด นะฮะ มันมีตัวที่ดีกว่านี้ แต่ตัวที่ผมใช้เนี่ย คือโฆษณามันน้อยเท่านั้นเอง บางทีมันก็แปลเพี้ยน หมิงมันแปลเป็น bad boy อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ แต่ตัวที่แปลแล้วเหมือนโกบอเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยก็มี แปลเสร็จปั๊บโฆษณาเด้ง แปลเสร็จปั๊บ เอ ดี เด้ง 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 อ่ะ มันก็แล้วแต่นะฮะ โอเค ยังไงผมก็คือ ต้องบอกเลยว่า อ่า ผม ทำคลิปนี้เนี่ย เพราะว่ามีเพื่อนฝูงบางคนเนี่ย เข้าใจความหมายของสารบัญผิด ผมย้ำนะฮะ คุณต้องการจะ ดาเมจโหด คุณต้องการจะ เอ่อ ตีบอสแบบแรงๆโหดๆเนี่ย คุณต้อง อัพฮีโร่ซึ่งเป็นสายโจมตี คุณต้องอัพฮีโร่ซึ่งเป็นสายไกล คุณต้องการทีมถึก คุณต้องอัพฮีโร่ตัวป้องกัน มันจะเพิ่มป้องกัน ถูกไหมฮะ อันนี้ผมไม่ใช้ระดับกลางอะ คืออัพได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น แต่ยังไงเดี๋ยวผมเอามาเก็บเลเวลดีกว่า ผมไม่รีบนะฮะ โอเคฮะ ผมขออนุญาตจบคลิปเท่านี้ มีอะไรสามารถสอบถามผมได้นะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ย ผมไม่ได้ลงแอป Facebook เพราะว่าผมเล่นในมือถือเนี่ยมัน อ่า มัน มัน มือถือผมมันเป็นรุ่นเก่าแล้วนะ การที่แบบว่ามีแอป Facebook เนี่ย มันทำให้แบบว่ามัน อ่า มันไม่แรง มันรู้สึกหน่วงๆ หรือว่ามัน delay มากกว่าปกติอะนะ ส่วนโอบอลผมไม่ได้เล่นละ ผมลบเลยก็ได้นะ ผมไม่ได้เล่นละ เออ เพราะว่าผมดูแล้วก็คือโกบอลกับอันนี้มันก็เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่า เออ โกบอลมัน